PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำ กราบสวัสดีครับ ครับสำหรับวันนี้ผมมีประสบการณ์มาแชร์เช่นเคยครับ วันก่อนผมได้ทำเครื่องผสมปูนขึ้นมาหนึ่งเครื่อง สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีครับ สามารถช่วยทุ่นแรง ในการผสมปูน แล้วก็ใช้งบประมาณในการจัดทำเนี่ยเพียง สองพันแปดร้อย บาท ผมเลยอยากนำประสบการณ์มาแชร์เผื่อเพื่อนๆท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะทำจะได้สามารถใช้สามารถนำไอเดียเพื่อนำไปต่อยอดได้ครับ ครับ สำหรับโครงสร้างเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมองแล้วมันมีเหล็กเนี่ยหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเหล็กนิ้วครึ่งสามเหล็กแป๊บ หรือว่าเหล็กเศษเหล็กต่างๆ นะครับ เนื่องจากว่าผมใช้เศษเหล็กที่เหลือจากงานต่างๆ ที่ผมเก็บไว้เนี่ยมามาจัดทำจัดสร้างเครื่องนี้ขึ้นมา ก็อาจจะดูไม่แมทกันเท่าไหร่ แต่สามารถใช้งานได้ครับ ครับ สำหรับโครงสร้างโดยรวมเนี่ยผมใช้เหล็กแป๊บขนาดหนึ่งนิ้วนะครับทำเป็นขาทั้งสองข้าง ส่วนแขนในการพยุงถังเนี่ยผมใช้เหล็กนิ้วครึ่งสาม นะครับ เป็นเหล็กแป๊บ ความหนาประมาณ หนึ่งจุดแปด มิล แล้วก็ตรงปลาย เหล็กแป๊บเนี่ยก็ใช้เหล็กหกหุ่นนะครับ มาดัดโค้ง เพื่อเป็นเป็นท้อง รับโครงสร้างของถัง แล้วก็ติดตั้งล้อ พี วี ซี นะครับ ขนาด สาม นิ้ว สองล้อเพื่อเป็นล้อประคอง แล้วก็พยุงถังเวลาถังหมุน ครับในถังผมจะติดเป็นเหล็กฉากนะครับ สอง สองเส้นนะครับ ไว้สำหรับ กวนแล้วก็ผสมปูนครับ บริเวณปลายของถังเนี่ยผมจะตัดเป็นฟันปลานะครับ เพื่อทำการยุบ ปากถังเนี่ยลง เพื่อให้สามารถที่จะอุ้มน้ำปูนได้เยอะ ทำให้เราสามารถที่จะผสมปูนได้ทีละเยอะๆ เพราะว่าถ้าถ้าเป็นถังตรงเนี่ยจะทำให้น้ำปูนเนี่ยมันกระชอกออก ด้านล่างของโครงสร้างนะครับ ผมจะติดล้อขนาด หก นิ้วไว้สองล้อ เป็นล้อรถเข็น เพื่อใช้ในการเคลื่อนย้าย ครับสำหรับต้นกำลังที่ผมเลือกใช้นะครับ เป็นมอเตอร์ single phase นะครับ ขนาดครึ่งแรง ตรงปลายเนี่ยผมติด มูเล่ร่อง A นะครับ ขนาด สองนิ้วครึ่งไว้ ตัวมูเล่เนี่ยจะก็จะขับ ล้อจักรยานนะครับ เป็นล้อจักรยานไซส์มาตรฐาน ที่ล้อจักรยานเนี่ยก็จะติดตั้งลูกปืนตุ๊กตาเนี่ยครับไว้สองตัวเพื่อประคองแกนเพลานะครับ ตรงปลายของแกนเพลาเนี่ยก็จะติดมูเล่ขนาด สองนิ้วครึ่งร่อง A ตรงนี้จะเป็นร่องคู่นะครับ แล้วก็ใช้สายพานขนาด เจ็ดร้อย สี่สิบ นะครับ เป็นเบอร์ เจ็ดร้อยสี่สิบ สองเส้นนะครับ ในการหมุนถัง ครับสำหรับวันนี้ไม่มีงานปูนมาผสมให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวผมผสมในส่วนของขุยมะพร้าว กับดินผสม ให้เพื่อนๆดูการทำงานของของถังนะครับ ครับเพื่อนๆครับก็เครื่องก็สามารถที่จะผสมดินปลูก กับขุยมะพร้าวเนี่ยได้ได้เป็นอย่างดีครับ เพื่อนๆครับเนื้อหาที่นำเสนออาจจะไม่ละเอียดหรือครบถ้วน อาจจะขาดส่วนไหนไปหากเพื่อนๆสงสงสัยหรือมีคำถามสามารถที่จะ ถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับที่คอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ